พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเล่นทางอำเภอวาปีปทุมนะครับ จังหวัดมหาสารคามพี่น้องเฮา หลายตัวนะมื้อนี้ครับมื้อนี้ เฒ่าพ่อเพิ่นว่าสิเปิดให้พี่น้อง ได้เบิ่งนะครับ เต็มคอกเต็มลักเลยนะครับ11 12ตัวพี่น้องเฮา11 12รายการนะครับ มีทุกแบบนะครับมีทั้งสาวน้อยหนุ่มหล่อน้อย แล้วก็ ควายแม่ลูกแม่ท้องนะครับ มาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับพ่อครับ
จ้าสวัสดีครับ FC ของชายอิสระเนาะครับเนาะมื้อนี้ทางพรชัยฟาร์มเฮาก็มีควายมาฝากพี่น้อง FC ของ ชายอิสระนี่หลายตัวเนาะครับเนาะเป็น11รายการ เป็นสาวน้อย เป็นบ่าวรอเป็นแม่ทอง แม่โคมแม่ลูกก็มีโคมหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
มื้อนี้ทางพรชัยฟาร์มเฮาก็ ฝากเนี่ยนะครับฝากทางช่องชายอิสระ กับเอกสารก็มีทุกใบทุกหลอดนะครับมีทุกตัวเว้าตัวใดก็ที่มีใบมีหลอดอยู่ในนี่ครับแต่ว่ามื้อนี้มันฮ้อนสิบ่มาแสดง
ครับมีทุกตัว ครับ
เพื่อเป็นการกระชับเวลาเฮาสิเบิ่งเน้นเบิ่งควายดีกว่า
เบิ่งตัวควายเนาะครับเนาะ
ไอ้เอกสารในการซื้อขายอยู่นี่ต่างๆอยู่นี่เบิด
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างครับรับประกันกับรับประกันสั้นหนึ่งนะครับเด้อครับ
ครับ แล้วบัดนี้ ทั้งเอกสารควายทั้งเอกสารการซื้อขาย
ครับอยู่นี่
ก็คือให้พี่ให้น้องนะครับ โทรคุย
คุย
กับเจ้าของเพิ่น
ครับ
เนาะพ่อเนาะ
ช่องทางที่ติดต่อกับ 0893943258 Facebook ครูบ้านนอกฟ้ามืดบ่โดน
ครับ ครับ
บ้านโคกสูงหมู่หาตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเนาะครับเนาะ
ครับผมโอ้สุดยอด
ฝาก นี่เด้อครับไอ้กดไลค์กดแชร์ทางช่องใช้อิสระเพื่อที่ได้กดตะซับตะไคร้กดกระดิ่งเพื่อที่ได้ติดตาม
ครับ
ไอ้คลิปใหม่ๆ
เพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะติดตามให้ทันเหตุการณ์เนาะพ่อเนาะ
ครับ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  ครับผมครับ
ถ้าเจียมีของงามๆถึกๆเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
สิได้ทันเพิ่นเนาะ
ครับครับ การขนส่งกะขนส่ง100 กิโลนะครับเด้อส่งฟรี100 โล
ทุกตัวเพิ่นส่งให้ฟรี100 กิโล
ครับผม
นอกเหนือจากหันคุยกันได้คือเก่าแต่ส่งให้ได้ทั่วประเทศเนาะพ่อเนาะ
คุยกัน ทั่วประเทศครับ
นี่นะครับเพราะว่าราคาที่เราเปิดไปคือรวมส่งแล้ว
ครับ
100 กิโลเมตร
ครับผม
นี่เด้อพี่น้องเด้อทุกตัวนะครับ
ครับ
เฮากระชับเวลาสั้นๆบัดนี้เขามาเบิ่งตัวควายเนาะพ่อเนาะบัดเนาะ
ครับบัดนี้ ครับครับเน้นมาเบิ้งหน้าคอกก็ได้นะครับเด้อมาเบิ้งหน้าคอกหน้าฟาร์มได้เบิ้งหลายตัว
ดีก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับครับบัดนี้การที่บอกออกไปขันตกควายตัวใดสิมีตำหนิตำหยังจังซี่ก็สิบอกนะครับนี่น้อยๆก็สิบอก
ครับ
ขันเว้าผ่านไปบ่มีตำหนิก็คือตัวนั้นบ่มีตำหนินะครับเด้อ
ครับ
การรับประกันสั้นหนึ่งหนาว
เพื่อ ครับ เพื่อพี่น้องเฮาเพื่อกระชับเวลานะครับเรื่องควายกสิฮ้อนเนาะ
ครับผมครับผม ครับผมครับ
เอาไปเบิ่งตัวควายมันพ่อเอามาตัวแรกเลยอยากมาเลยมาเอกสารมาผมถือให้ก็ได้ นี่นะครับเพื่อกระชับเวลาพี่น้องเฮาเดี๋ยว
เบอร์หนึ่งเนี่ย
ให้ตัวพ่อเพิ่นเตรียมควายจักหน่อยนะครับ
จับเลย จับเลย
เอ๊บ สบายสบายเฮามีตัวงามเลยพี่น้องเด้อถือตาผมโอ้ยางคักเลยตัวนึงแข้งขาใหญ่ๆพี่น้องเฮา ใส่ครับตัวแรกแหกมันเฮาตัวนี้เนาะ
นี่นี่ครับนี่ตัวนี้ครับ ครับมันเป็นลูกสาวเบิ้มจูเนียร์ครับ
ลูกสาวเบิ้มจูเนียร์
อายุ8 เดือน
8 เดือน
สูง120บวกลบ
120บวกลบพี่น้องครับ ลูกสาวเบิ้มจูเนียร์พี่น้องเฮา8 เดือนนะครับ นี่เอายืนไว้เฉยๆครับเดี๋ยวผมย่างก็ได้ ควายหน่อยสีสนเข้าไม่เพิ่นสิบ่เจงเสียกที่พอเนาะ
ครับครับบ่ฮันเจงเสียครับ
บ่ทันเจงเสียกนะครับต้นโตดีแข้งขาดีตัวนี้ขายาวพี่น้องเฮา
ลูก หมอเป็นจะไปเป็นแม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์แม่บอก
นี่นะครับ เบาๆเด้อพ่อเด้อมื้อนี้เด้อราคาเด้อ
ครับราคาเบาๆ
<laughs> แบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงนะครับนานี้มันหนาแรง
ครับผม
ปันกันไปเลี้ยงนะครับผู้ใดพ่อสิหาหญ้าหาเฟี้ยงให้นะครับเอาตัวนี้พี่น้องเฮาตัวแรกนะครับเปิดไลฟ์มาได้พอนี่
เปิดไว้29,000ครับ 29,000
29,000 บาทพี่น้องเฮาสูง120นะครับ8 เดือนลูกสาวเบิ่มจูเนียร์พี่น้องเฮา
ครับผม
โอ้ต้นตัวลำชิงดีสีเหลืองอุยหุยพี่น้องครับแข้งขาหลาย เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดราคาห้องสิได้พอเนาะ
ราคาเปิดราคาห้องครับ
ให้ต่อรองเอาพี่น้องเฮา
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เพราะว่าราคานี่เพิ่นส่งให้ฟรี
ครับ
นะครับ100 กิโลเด้อพี่น้องเด้อ นี่ลูกสาวเบิ่มจูเนียร์8 เดือน แข้งขาได้นะครับ ต้นตัวลำคิงแข้งขาโอ้ตัวนี้ขาลายเลยพี่น้องเด้อ
ขาลายครับขาลาย
ขาลายขาลาย กระดูกดีหางดี
ได้อ่าง
ถ่ายได้
อ่างง่ายดีหนาลื่นตึน
ตอนนี้คือเพิ่นสิออกนมมาใหม่
ครับ
ในลักษณะนะครับฉีดยาทาพยาบำรุงไว้พอ
ฉีดแล้วครับฉีดแล้วครับ
ฉีดให้แล้วเนาะ
ครับ
นี่นะครับเอาไปเติมหญ้าเติมเฟี้ยง ให้อ้วนให้พี่นะครับพ่อได้มีขี้เพียกำไรต่อไปมาตัวที่สองพ่อเฮา
ครับตัวนี้เลยครับ
โอ้ตัวนี้หนาตึบ
ครับ
น้ำคุณแม่ ดอกเขาใหญ่ตัวนี้ลูกไผ่พ่อเนี่ย
เบิ้มจูเนียร์คือกันครับ
คือกันลูกสาวเบิ่มจูเนียร์อายุได้ครับ
8 เดือนครับ
8 เดือนพี่น้องเฮา
สูง 120บวกลบคือกันครับ
ทอกันเนาะ พี่น้องแต่ว่าตัวนี้ได้อ้างเนาะพอเนาะ
ตัวนี้ได้อ้างได้หนาครับ
ได้อ้างได้หนา
ครับ
เอานี่พูดนะ โอ้ตัวนี้ส่งดีพี่น้องเฮาเขาคงเขาข้อดีเลือกดีหนาดีหนังหลายนะครับนั่นเห็นว่าถ้าหมูตัวหนึ่งเขาคอกจะไปน้ำเขาได้หนึ่งก็ได้
เพิ่นอยากเข้าคอกน้ำกัน
<laughs> หลังตรงดี
ครับหลังตรง
ลูกสาวเบิ่มจูเนียร์พ่อครั้งนั้นขวัญหลายป่ะพ่อ
หลายครับ
ปาดขางนี่คือผมเห็นหาบแอกก็มีนะครับหาบเงินหาบทองก็มีตกสวงตกสวาบมีหอดสอง
มีทั้งนี้ซี่พุ่นน่ะ
แว่นพญามีอีกสองพี่น้องเฮาปาดโท
มีครับทั้งนี้สีมีเหมือน
ดอกเขาใหญ่ตัวนี้โอ้เป็นตะใหญ่ครับตัวนี้เป็นตะใหญ่ครับจักบาทพอตัวนี้
ไงครับหนาหนึ่งเก็บเลย เปิดไว้35,000 บาทครับ
35,000 บาท ตัวแรก29,000ดิเนาะ
29,000ครับ
ตัวแรก29,000ตัวนี้35,000 ยกคูมีราคาพิเศษให้อีก
ครับ มีราคาพิเศษ
นั่นพี่น้องเฮาตำนี้มีเนาะพอเนาะ
ครับบ่มีครับบ่มี
เดี๋ยวผมขอเบิ่งถ่ายเบิ่งหางเบิ่งจังหน่อยก่อน โอ้ล่มเด้อพี่น้องเด้อต้องขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ก่อนนะครับอาเทื่อเสียงเขาไม่พี่น้องเฮา โอ้เงาหางไงตัวนี้พี่น้องครับ เงาหางไงหนังหลายตัวนี้เป็นตัวดีเลยล่ะ ออกนมไหมมันสีหบๆจังหน่อย
ครับผม
โน้ได้การได้การตัวนี้ได้การ35,000 บาท
ครับ
ต่อรองได้ส่งฟรี100 กิโล ตำหนิไม่มีเนาะพอเนาะ
บ่มีครับบ่มี
ยกคู่รถได้หลาย
ลดได้หลายครับ
เอาไปเบิ้งตัวต่อไปเฮา
เอาตัวนั้นไปหันก้อนอยู่เป็นมุ
เอาเข้าเลยแม่ เอาพี่น้องครับมาเบิ้ง ตัวที่3พี่น้องเฮาตัวนี้โอ้ขาหลายรายละเอียดมาเลยครับพ่อ
เป็นเพิ่นเป็นลูกสาวบิ๊กเบิร์ดครับอายุ 9 เดือน
ตัวนี้ ปอดขึ้นใหญ่แต่สูงเท่าไหร่นี่
ความสูงเพิ่นอยู่ที่128ประกันให้126ครับ
โอ
26บวก้
ปะโถปะโถตัวนี้แม่ต้นโตดีเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ขาหลายแข้งขาใหญ่นะครับหนังหนาตึบเลย
ครับ
ถ่ายดีพร้อมหางดีพร้อมตัวนี้ โอ้ ประกัน126นะพอเนาะ
ประกัน126ครับ
จักเดือนก็พอ9 เดือนติ
9 เดือนครับ9 เดือน
9 เดือนลูกสาวบิ๊กเบิร์ดพี่น้องเฮา โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนจูงมาครับบัดนี้จูงมาขอเบิ่งหน้าเพิ่นจังหน่อย หนังข้อหนาตึบเลยพี่น้องเฮา พูดหนาเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นบัดนี้โอ้ตาแต้มบักอย่างใหญ่พี่น้องครับตาแต้มแก้มจ้ำข้อสามอ่องนะครับถุงน่องขาวเล็บดีเล็บใหญ่เล็บม่นดีพี่น้องเฮาต้นโตดีหนังข้อหลาย โอ้ถ่ายสั้นเกิงเดิงพี่น้องครับ จักบาทพอตัวนี้
39,500ครับ
39,500 บาทพี่น้องเฮา
เบิ้งหางเพิ่นเพียงพุ่นเงาหางบักใหญ่เลย
ตัวนี้เป็นตัวใหญ่พอเนาะ
ครับใหญ่ตัวหูเลยครับหูเคียงๆซะ หู เพิ่นฮ้อนแดดซื่อๆ
เบิ่งพี่น้องเฮาถ่ายช่วงเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งใส่แดดเลย หนังข้อเพิ่นแม่พอเนาะ
ยังว่าหนังคอวื้อมน
สีกน้ำบักย่างดีเลยพี่น้องเฮา
ครับผม
ย่างสวยนะครับลูกสาวบิ๊กเบิร์ด9 เดือนสูง128 บวกลบ
ประกัน 126 บวกครับ
ประกัน 126พี่น้องเฮา นี่นะครับถ้าพอเราเปิดไว้ 39,500 บาทพี่น้องครับ
9,500 ครับ
มาเบิ้งตัวนี้บาทนี่ โอ้แน่นอนแน่นอนมื้อนี้รายการ คักก็มวยเด็ดเจ็ดสีพี่น้องเฮา
นั่นลูกฉลามชนครับ
โอ้ลูกไผก็พอ
ลูกฉลามชนไอ้อันนี้บิ๊กเบิร์ดอันนี้ฉลามชน
ตัวนี้นะ บาดนี้มาเบิ้งลูกฉลามชนพี่น้องเฮามีแต่ตัวขายหลายพี่น้องครับ
9 เดือนที่กันครับนี่
9 เดือนสูงอะไรพอ
130ประกัน128ครับ
โอ้ตัวนี้สูงกว่าหันอีกทีเดียวนี่
ครับ
โอ้ขาหลายพี่น้องเฮาแต่ละตัวโอ้ถ้าพอเราขึ้นแน่นอนเถอะ หาแนวมาปันพี่ปันน้องดีแท้ เบิ่งเลยครับพี่น้องเฮาตัวนี้ขวัญสองทางมีคู่หนึ่งนะครับย่างสวยเลยหัวโหนกดี อัตลักษณ์งามพี่น้องเฮาพูดนะ มันก็สิเป็นเงาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ถุงเท้าขาวนะครับกำไรหน้าหลังครบเลยเล็บดีทุกตัวพี่น้องครับ
สีดอกเราบักยางสวยเลย
130เนาะพ่อเนาะ9 เดือนเนาะ
130ประกัน128ครับ
ฉลามชนพี่น้องครับตัวนี้ เท่าไรก็พ่อตัวนี้
39,500
ราคาเดียวกัน
ทอกันครับ ยกคู่ลดพิเศษ
บู๊ย ขาหลายขาหลายตัวนี้หางดีซ้ำตัวเนาะพ่อเนาะ
ดีหู้ครับหู้หู้เชียงเชียง
พูดอะไรพี่น้องเฮาตัวนี้ถ่ายดีพี่น้องครับ เงาหางไงทั้งคู่เลยพี่น้องเฮา งาม ตำนี้บ่มี
บ่มีครับขันมีที่บอกนี่น้อยสิบอก
ครับ โอ้ตัวนี้ถ่ายดีพี่น้องเฮา เจ็บดูเจ็บเดียวดีอยู่ตัวนี้ แน่นอน ลูกสาวฉลามชน
ครับผม
9 เดือนสูง130พี่น้องเฮา
สูง130ประกัน128
ประกัน128นะครับ
ประกันตั้มไว้
ส่งดีพี่น้องครับตัวนี้ ส่งดี นี่ตัวที่4เลยพี่น้องเด้อรายการที่4นะครับงามแห้ง เอาถูกตัวเลยจับคู่นี่ยกคู่นี่ราคาเดียวกัน
ครับรถพิเศษ
ตัวกับสูสีกัน ใครเปลี่ยนใครไกลเนาะพอเนาะ
ครับเรียกใครทำเรียกใครล่ะ
<laughs> เบิ่งเอาเลยนะครับโอ้มีตัวเงาหางดีๆพี่น้องเฮาปวด
ตัวนี้บิ๊กเบิร์ด
ตัวบิ๊กเบิร์ดนี่เป็นตัวบิ๊กเบิร์ดนี่ตัวเป็นตัวหนังหลาย
ครับ
นะครับหนังหลายขาหลาย ตัวนั้นสูงพี่น้องเฮาตัวนี้ได้หนัง เอาเปรียบเทียบเบิ่งเอานะครับราคาเดียวกันพร้อม
ราคาเดียวกัน
จัดให้สวยๆเลยนะครับยกคู่มีราคาพิเศษให้เนาะพ่อเนาะ
พิเศษครับพิเศษ
เอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอาพี่น้องเฮาบาดนี้มาเบิ่งนางเอกของรายการนะครับ ตัวนี้ความชอบส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อ ผมมักตัวนี้ที่สุดนะครับ หนังหลายขาใหญ่เรียบดี ให้ว่าเป็นควายที่เป็นตะเลียงง่ายพี่น้องเฮารายละเอียดเพิ่นเป็นได้พอตัวนี้
ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านครับ
โอ้หนังไหมเบิ่งง่าย
พันล้านได้11 เดือนที่เขา12 เดือนเนี่ย ความสูงเพิ่น132ประกัน130บวกครับ
11 เดือน
ครับผม
ประกัน130บวกนะพอเนาะ
ครับผมครับผมสูงนี่วัดได้132
ครับ
ประกัน130สาวเบิ่มพันล้าน
โอ้หนังไหม ปานมาเทศพี่น้องเฮายกข้อกายเถอเลยนะครับปะโทปะโทปะโท บานนี้เพิ่นเป็นควายสีเข้มจักหน่อยนะครับ แต่ว่าเพิ่นยังเป็นควายหนังหลายพี่น้องเฮา
หนังหลายหนังหนา
เป็นตะเลียงง่ายครับตัวนี้ ความชอบส่วนบุคคลหรอกว่าพี่น้องเฮาความชอบส่วนตัวผมนะครับ แข้งขาใหญ่เล็บใหญ่ตัวนี้ ปาดขอเบิ่งทางนี้ดอกทางนั้นมันเป็นเงา11 เดือนนะพอเนาะ
11 เดือนครับที่
บ่อนเจงเสือกเด้อพี่น้องเด้อบ่อนเป็นเสือกนะครับบ่อนเป็นเสือกตัวนี้เพิ่นหัวตะสนเข้าไหมนะครับ
เพิ่นถนเข้าไหม
ควายน้อยรุ่นเลยพี่น้องเฮาแต่ว่าเพิ่นยังตัวใหญ่ใหญ่เกิน
ใหญ่ครับใหญ่
ใหญ่เกินอายุเนาะพ่อเนาะ
ครับความสูงเพิ่น132ของประกัน130
เป็นควายเลิกพี่น้องครับบ่เป็นควายสูงขาดิตัวนี้
ครับ
เป็นควายขาใหญ่ดูกใหญ่แต่ว่า ลำโตนี่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ
ครับ
ข้อนี่โอ้ตัวนี้ไหม จักบาทพอตัวนี้
เพิ่นเปิดไว้ อยู่ที่ 47,000 บาทครับ
47,000 บาท
เว้าถือกอยู่เด้
โอ้ขันมันตะกี้นี่ เอาผมเปรียบใส่ตัวผมเคยมาไทยของพ่อตัวนั้นลูกฉลามชนไหมพ่อ
ครับผม
แต่ว่าตัวนั้นมันสีดอกเหล้านะพ่อเนาะ
สีดอกเหล้าครับ
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นผิวสีเข้มโอ้ตัวนี้ต้องงามงามงามตัวนี้งาม
ครับ
งามเลยนะครับพี่น้องเฮาป้าดผมบ่คิดว่าสิเป็นราคานี้เด้47ติพ่อ
47ครับ
โอ้คุณภาพเกินราคาอยู่หรอกพี่น้องเฮา คุณภาพเกินราคานะครับต้นโตดีไง เลือก เล็บดีแข้งขาดี ไม่มองติพี่น้องครับ สำหรับสายตาผมบอกว่า มักไผมักมันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแข้งขาใหญ่อีหลีพี่น้องครับโอ้ ได้การลูกสาวเบิ่มพันล้าน11 เดือน
11 เดือนสิเข้า12 เดือนครับ
11 เดือนกว่าๆเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นะครับควายกำลังสิบืนเข่าขวบพี่น้องเฮา ยางเลยแม่ยางเลยยางเลย
เอายางไปพุ่นเลยยางละโค้งขึ้นกลับยางโค้งกลับ
โอ้งามงามงามพี่น้องงาม งามเลยเงาหางยางไงนะครับ
พูดอะบักยางไงบักยางงามเลยสวย เอามาหากัน
ตัวนี้บอกเลยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้งามอีหลี
โค้งเข้าไป
ปากไงหัวไงโค่นเขาไงนะครับ พูดนะมึงปากคนนะ โอ้เป็นตะเลียงง่ายแห้งตัวนี้47,000ติพ่อ
47,000ครับ
แท้ๆติ
แท้ๆเลย บ่ตัว
<laughs> ปาดตัว โอ้คุณภาพนะครับคุณภาพตัวนี้ถือว่าคุณภาพเลยนะครับ ได้การเลยพี่น้องตัวนี้ได้การเลยผู้ใดไว้เด้อพี่น้องเด้ออย่างท่านตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าที่เด็ดนะครับตัวนี้มาบ้านนี้มาเบิ้งไอ้นี่บ้านนี้
หนุ่มรอ พ่อพันธุ์
หนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์
ครับเพิ่นเป็นลูกปัง8 ริ้วครับ
ลูกไส้ของปัง8 ริ้วนะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้
อายุ8 เดือน
8 เดือนขาหลาย
ขาหลาย สีดอกเรางาม
น้ำตกน้ำเลี้ยงยังน้อย
ครับ
พูดนะขาเพิ่นพี่น้องเฮาขาบักหลายเลย8 เดือนนะครับสูงอะไรล่ะพ่อนี่
สูง130ประกัน100สูง132ประกัน130บวกคือกันครับ
เอาสูงสูสีกันเนาะ
ครับผม
คู่นี้นะครับจัดยกคู่ให้พี่น้องเฮา เบิ่งเลยนะครับลูกไส้ปัง8 ริ้ว
ครับผม
8ที่พ่อ
8 เดือน
8 เดือน สูง 100
สูง 132ประกัน130บวก
สูง132ประกันให้130บวกพี่น้องเฮา เบิ่งกันเลยนะครับ เป็นควายอายุน้อยนะครับแต่ว่าขาหลาย หน้าเขางามรอตัวนี้
ครับ
เหลืองสีดอกเหล้าเหลืองเลย เบิ่งเลยพี่น้องเฮา เบิ่งกันเลยนะครับ ควร ขาหลายพี่น้องเฮาควายน้อยยังบ่ทันเป็นเสียตัวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับหัวเพิ่นหัวตัดสวนเขา
นี่นะครับ สวนเขาใหม่ๆ ควายกำลังเจ็บดังนี่พี่น้องครับนี่ยังเลียบลิ้นยังเลียลิ้นไปแบบอยู่ อู้จักบาทพอตัวนี้
35,000ครับ
35,000 บาท
เอาไปเป็นพอพันธุ์
เ
ฝูง
อาไปเป็นพอพันธุ์นะครับ เอาไปเป็น <coughs> พอคุ้มฝูงได้พี่น้องเฮา
ครับ
แข้งขาหลายต้นโตถือว่าใส่ได้พี่น้องครับขาน้ำเลี้ยงจังน้อย
ครับหูด้วยหู
สิออกนมไม่ได้พอเนาะ
ออกนมไหม
เอาจกได้บายได้ถือว่าผ่าน
ไปได้
นี่นะครับ โอ้สูงสูงสูงขาหลายตัวนี้
ครับ
ยกคู่ได้พอพิเศษว่าราคานี่
ยกคู่พิเศษครับ ยกพิเศษ
จูงเขาคอกได้แม่บัดนี้ทั้งสองเลยจูงเขาคอกเลยเดี๋ยวผมมึงยางมึงถ่ายยางเพิ่น
ไปไปทายทายาง จูงไปเลยจูงน้ำก้นกันให้ย้ายออกก่อน
โอ้คู่นี้แม่พี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ย ตัวแม่เป็นตัวหนาเลิกเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ ขาบักใหญ่นะครับ
เขาคอกเพิ่นเด้อเพิ่นไปอยู่คอกคุณเด้อ
โอ้ได้การได้การได้การ พี่น้องครับบานนี้มาเข้าโหมดควายทองนะครับ มาเข้าโหมดควายทองเด้อพี่น้องเด้อบานนี้ หลังจากนี้ไปเป็นควายทองเป็นควายแม่ลูกนะครับ
เป็นสาวท้องแรกครับ
ตัวนี้เนาะพอเนาะ
ครับท้องแรกท้องกับเจ้าไม้ ได้3 เดือนครับ
สาวทองแรกทองกับเจ้าไม้ได้3 เดือน
ครับ
ความสูงคนใดพ่อ
ความสูง137 38ประกัน137บวกครับ
137 38นะครับประกัน137พี่น้องเฮาตัวนี้สาวทองแรกนะครับกับเจ้าไม้3 เดือนตรวจแล้วเนาะพ่อเนาะ
ประกัน 137 บวก ตรวจแล้วครับ
เท่าไรบันพ่ออยากได้
เพิ่นเปิดไว้อยู่ที่59,000 บาทครับ
59,000 บาทพี่น้องเฮาตัวนี้หน้าตางามนะครับหนังหลายแข้งขาดีอัตลักษณ์ดีพี่น้องเฮา
ครับ
เบิ่งกันเลยพี่น้องครับ
นี่ครับนี่ครับมีคุ้ยมีตำหนิสิบอกนะครับเด้อ
ตัวนี้มีตำหนิบาดนี้ถ้าพอเราบอก
มีตำหนิน้อยหนึ่งนี่ครับนี่ จากการหนีบเบอร์ติเขียนง่ายตอนตะเกีย
อ๋อนะครับ
แต่ก่อน
เอา
นี่เท่านี้แหละครับน้อย
บ่ได้เป็นตามพันธุกรรมพี่น้องเฮาเป็นอุบัติเหตุที่ว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ
บอครับบอครับ ครับ
เกิดจากการเพิ่นหยิบหู
หยิบหูหยิบ
ตอกเบอร์เอาง่ายๆตอกเบอร์ตอกเบอร์ตอกบัตรเหลืองพี่น้องเฮาตอกบัตรเหลืองนะครับแล้ววันนี้มันจะเกิดการฉีกนะพอเนาะ
ตอกเบอร์ตอกเบอร์ ตอกไว้ ครับผม
การฉีกนะครับการขาดออกน้อยนึง
งูครับเคียง
แต่ว่าหมองอื่นบ่มี
บ่มีครับบ่มี
อันนี้เกิดจากอุบัติเหตุเด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นหยังพี่น้องครับ
บ่เป็นหยังครับ
เดี๋ยวนี้มันหายแล้วเด้อพี่น้องเด้อหาย 100% นะครับหาย
หายแล้ว ครับ
100% คันบ่เบิ่งคักๆนี่บ่ฮู้จักซ้ำ
บ่หูจักครับ
นี่พี่น้องครับเบิ่ง
ครับนี่แหละนี่น้อยก็สิบอกที่แหละครับ
ตัวนี้ได้ลำยาวได้ต้นตัวดี โอ้ทางนี้เป็นเงาพอเดี๋ยวผมขอไปถ่ายทางผิดหรอก
เอาครับได้เลยครับ
เบิ่งถ่ายเพิ่นก่อนพี่น้องเฮา โอ้สาวทองแรกแม่นี่ หนาตึ๊บนะครับ เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะแข้งขาดีเล็บดี ได้ลำยาวนะครับ ท้องเจ้าไม้ได้อพอเนาะ
เจ้าไม้3 เดือนครับ
เจ้าไม้3 เดือน59,000เนาะพอเนาะ
9,000 บาทครับ
โอ้ความสูง137 38เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ประกัน137บวก
ได้การเลยตัวนี้ หาตึ๊บนะครับ มาตัวนี้บานนี้ เอ้า ว่าแม่มันสิใกล้คลอดแล้วทีนี่
ครับ
แล้วเบิ่งตามตนตามตัวเพิ่นน่ะ
8 เดือนแล้วครับเนี่ย
โอ้
สร้างอุดร
สร้างอุดร8 เดือนแล้ว
ครับผม
ท้องที่เท่าไหร่พอเนี่ย
ท้องแรกครับ
สาวท้องแรกให้กันเนาะ
9 เดือนครับ9 เดือน
9 เดือนแล้วติ
9 เดือน9 เดือนเราผิด
สาวท้องแรกพี่น้องเฮากับสร้างอุดรนะครับท้อง9
9 เดือนครับ
เดือนสูงหลายปานใดพอตัวนี้
ความสูงเพิ่น139 40ประกัน138บวก
ประกันให้138บวกพี่น้องเฮา
ครับผม
เฮาวัดแบบบ่ขาดเนาะพอเนาะ
ครับเอาประกันตั้มไปเลย วัดจังไดก็เห็น
เอายืนได้ยืนมันยืนได้ทางแล้วบัดนี้ได้ทางแล้วได้ทางแล้ว
จับเขาจับเขา
โอ้ทางนี่งามพี่น้องเฮาเข้าทางแดดสวยเลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ โอ้ยหนาตึบพี่น้องครับใกล้คลอดแล้ว เอาไปรุ่นอีกประมาณ2 เดือนพี่น้องเฮานี่
แป๊บเดียว
โอ้ยนมตึงแล้วพี่น้องครับตัวนี้ โอ้อัตลักษณ์งามหน้างามโค่นเขาใหญ่ตัวนี้นะครับ อ้วนตึ๊บพี่น้องเฮาตัวนี้
อ้วนใหญ่บักใหญ่เลย
ประกันให้ร้อยเท่าไหร่ก็พอ
138บวกครับ
จักบาทบ่เนี่ย
เพิ่นเปิดไว้อยู่ที่ 65,000 บาทครับ
65,000 บาท ตัวนี้59,000นะพอเนาะ
ครับตัวนั้น 59,000
ตัวนี้ 59,000ตัวนี้65,000พี่น้องเฮา
65,000
แต่ว่าอีก2 เดือนได้กินน่องพี่น้องครับตัวนี้อีก2 เดือนได้กินน่องหนาตึ๊บนะครับเบิ่งเลย พุ่นน่ะต้นตัวลำคิงแต่ละตัวเปรียบเทียบเบิ่งเอาโอ้ตัวนี้เขาทางแดดแล้วบัดนี้ขอทายตัวนี้ก่อน <laughs> โอ้งามงามตัวผมมักตัวนี้ตัวนี้มันยาว
ครับตัวนั้นใหญ่
เป็นตัวใหญ่เป็นตัวยาวเป็นตัวหนังหลายเป็นตัวกระดูกดี
ครับ ตัวนี้เป็น
นะครับ
ตัวนี้เป็นตัวอ่าง
แต่ว่าเพิ่นท้องอ่อนๆอยู่เนาะ
ครับท้องอ่อนเนี่ย3 เดือน
แต่ตรวจเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ได้อ่างผู้ใดแบบ ขึ้นทางลัดไปเลยขึ้นทางด่วนไปเลยตัวนี้ได้กินน่องไว้
ครับแป๊บเดียวอีกเดือน
แป๊บเดียว
2 เดือน
อีกเดือนกว่า2 เดือนพี่น้องเฮาหนาตึ๊บนะครับ65,000ที่พ่อ
65,000 บาทครับ
โอ้โถโถโถยกคู่นี่พิเศษอีกเนาะคู่นี่เนาะ
ครับพิเศษ
เอาเพิ่นจัดพิเศษให้ยกคู่นะครับทุกคู่เลยเพิ่นจัดพิเศษให้นะครับราคาคุยกันได้ส่งฟรี100 กิโลทุกตัว แต่ว่าส่งได้ ทั่วประเทศเนาะพ่อเนาะ
ทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศพี่น้องเฮาคุณภาพถือว่าได้การพี่น้องครับนี่ไปพ่อเฮาเขาคอกเฮา
ครับ
ควายฮ้อน
เขาคลอดลูก
เน้นเด้อพี่น้องเด้อเน้นให้มาเบิ่งตัวจริงนะครับเพราะว่าผมถ่ายเพื่อเป็นแนวทางซื่อ
ครับ
เพื่อบอกพี่บอกน้องว่าอยู่หันอยู่นี่มีนะครับเนี่ยแต่เน้นก็คือให้เบิ่งตัวจริง
หน้าคอกหน้าฟาร์มเลยเบิ่งหลายตัวครับ
หน้าคอกหน้าฟาร์มเพิ่นได้เบิ่งหลายตัว เอาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่ง ควายทองแล้วก็สูงพร้อมพี่น้องเฮา ตัวนี้นะครับได้การขนาดเลยพี่น้องเฮาเป็นไดพอรายละเอียดตัวนี้
ท้องที่สองท้องครับสร้างอุดร3 เดือนครับ
ท้องที่สอง ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งแล้วพอเนาะ
ครับ
ท้องที่สองท้องกับสร้างอุดร3 เดือนพี่น้องเฮา นี่นะครับ สูงอะไรพอเนี่ย
ความสูงเพิ่นอยู่ที่145ประกัน143บวกครับ
145บวกลบนะครับ
ครับ
เพิ่นประกันให้143บวกพี่น้องเฮาตัวนี้ควายสูงเด้อพี่น้องเด้อ
143บวกเลย
ควายสูงนะครับแต่ตกน้ำเลี้ยงจักหน้อยหนึ่ง พี่น้องเฮาความสูงได้นะครับแข้งขาได้เล็บได้ ขาดแต่น้ำเลี้ยงจักหน้อยเอาไปเติมเอาเติมเอานะครับหาหญ้าหายุงให้เพิ่นกินจักบาทพอตัวนี้
เปิดไว้อยู่ที่ 67,000 บาทครับ
67,000 บาทพี่น้องครับป๊าดควาย143พี่น้องเฮาเพิ่นประกันเด้อพี่น้องเด้อนี่
ประกัน143
ประกัน143นะครับ ได้ลุงมาแล้วตัวหนึงเนาะพอเนาะ
ครับผม
เบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นนะครับตาแต้มแก้มจำข้ออ่องถุงน่องขาวตัวนี้กำไรหลังกำไรหนาเมียงล่างนะครับ ยางวนไปทางพุ่นมั้งครับยางวนทางพุ่นยางวนออกไปพุ่นนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งโอ้ขวางจังสี่แห่งจังเห็นคักบานนี่พุ่นน่ะยาวพี่น้องเฮาตัวนี้ลำตัวยาว เบิ่งเลยนะครับ เบิ่งเลยตำนี้บ่มีพี่น้องเฮา
บ่มีครับ
ตัวใดมีตำนี้เถาพอเราบอกไว้โพดปัญญังพี่น้องเฮา
ครับผม
<laughs> จักบาทก็พอนี่
67,000 บาท
67,000 บาทป้าด145เพิ่นว่ากัน143เด้อพี่น้องนี่
ครับ
ท้อง3 เดือนสร้างอุดรตรวจแล้ว
ตรวจแล้วครับตรวจแล้ว
พูดนะพี่น้องเฮาโอ้ควายยังสิใหญ่ไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ ถากสั้นเธอเลยนะครับ งาม ราคานี่ส่งฟรีให้100 กิโลพี่น้องเฮาแต่ว่า
100 กิโลครับ
ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ
ทั่วประเทศเลยครับ
มาเบิ่งสายอ่างบาทนี่เพราะว่าตัวนี้ไล่ละเอียดมาเลยครับตัวนี้
เพิ่นท้องที่3กับเจ้าไม้ได้11 เดือนครับ
ท้องที่3กับเจ้าไม้ได้11 เดือน สายอ่างสูงอะไรพ่อนี่
สูง147ประกัน145บวก
เอาเพิ่นประกันให้145บวกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสูง147นะครับเนี่ย อู้ อ่างใกล้ออกแล้วพี่น้องเฮานมไข่แล้ว
11 เดือนแล้วเด้ครับเนี่ย11 เดือนแล้วนะ
11 เดือนแม่จูงไปทางพุ่นของแม่จูงไปทางพุ่นเลยครับเดี๋ยวผมขอเบิ่งถ่ายเบิ่งนมเพิ่นจังหน่อย นั่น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 ควายเริ่มสิบ่อยากย่างเด้อสินหนาผมว่า
ว่าเกิดสินหนาคนน่ะมันขาสีแดงมาแล้วทีนั้น
เอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ย เบิ่งนมเพิ่นพี่น้องเฮาซีเต่านะครับแล้วก็เพียงกันดีมับพี่น้องเฮา
จับไว้
อู้ อีเกะลันแล้วนะครับ
ครับ นี่ครับนี่นี่หนึ่ง
อันไหนครับอันไหนครับ
หางบินน้อยหนึ่งนี่
หางบินน้อยหนึ่ง
ครับครับนี่มันเลยสั่นนะ
ครับ
นี่มันบินออกน้อยๆนี่แหละตั้งแต่
อาจ จะเกิดจากแม่เหยียบแม่หยังแต่น้อยน้อยเนาะ
เมียเหยียบน้อยๆนั่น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 น้อยๆนั่นนี่
ครับ ฮะบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
น้อยเดียวครับว่าเป็นอย่างครับนี่แหละครับมีน้อยๆก็ที่บอกที่ละ
ครับโอ้มาตรฐานพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับอีเจรันแล้วพี่น้องเฮา ท้องกับไผก็พอ
ทองกับเจ้าไม้ครับ
เจ้าไม้
ครับ
11 เดือนแล้ว
11 เดือน
ห้วยห้วยห้วยสินหนาพี่น้องเฮานับมือเลยแต่เก่าควายอยู่ขวากผมออกใส่วันสินนะก็วางสั่น
นับมือได้เลยว่า
นี่นะพี่น้องเฮาเท่าไหร่ก็พอนี่
เปิดไว้อยู่ที่ 69,000 บาทครับ
140กว่าพี่น้องเฮา ป๊าด147เพิ่นว่ากันให้145เด้อพี่น้องตัวนี้เด้อ เบิ่งเลยพี่น้องครับนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยราคาควายไหม มาเป็นแต่อยากมีเงินเจ็บแจกเนาะพ่อเนาะ โอ้ย ได้การพี่น้องเฮาส่งฟรี100 กิโลเหมือนเดิม
ครับผม
ใกล้ๆส่งได้ทั่วประเทศพี่น้องเฮา
ครับ ครับ ครับว่าถ้าต้องการ
แต่ว่าแต่ทั่วมานะครับคุยกันได้ทุกหมองทุกบอนพี่น้องเฮา
ครับ
พูด ว่า ย่างวันนี้แม่
ยัง
ย่างแล้วก็ย่างวนไปแล้ววนเขาคอกเลยบัดนี้ให้พี่น้องเบิ้งทายางเพิ่นไกลๆไกลๆนำ
วนไปพุ่น วนไปหาทิศ วนไปทาง
ย่างขึ้นมาหาตัวนี้บัดนี้แม่
วนไป
ย่างไปหาเราเลย
ลูกไป
ย่างไปหาเราแล้วก็พาเราเขาคอกเลย
พระยางเขาคอกเลย
เนี่ยไปเลยตัวไหนออกก้อนก็ออกเลย
ไปลูกไปเขาคอกฮ้อน ไปเลย
ออกก้อนตัวหนึ่งออกก้อนตัวหนึ่ง นั่น
จับไปก่อน
ไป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  พวดนะ
ไปไป
ไปตัวนี้ได้เง่าได้สูง ตัวนี้ได้อ่าง เอาไปกินน่องนะครับ
ไปกินน้อง
แน่นอนขนาดพี่น้องเฮา มาพี่น้องเฮานะครับ มาเบิ่งชุดสุดท้ายพี่น้องครับ ให้พี่ให้น้องเลือกพี่น้องเฮา
แม่ลูก แม่ลูก
รายละเอียดเป็นได้พอตัวนี้
เพิ่นเป็นลูกสาวของเบิ้มจูเนียร์ครับ
แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับลูกสาวเบิ้มจูเนียร์ได้เดือนที่เขา2 เดือนเนี่ย
แม่ลูกนะครับ ลูกนี่เป็นลูกสาวของเบิ้มจูเนียร์พี่น้องเฮาดอกเขาใหญ่นะครับ เบิ่งกันเลยพี่น้องเฮานี่นะครับ
ได้เดือนเศษๆเดือนน้อยๆที่เขาสอง
เดือนกว่าๆพี่น้องเฮาแม่เพิ่นสูงปานใดพอเนี่ย
สูง137บวกลบครับ
137บวกลบแม่เพิ่นพี่น้องครับ นี่ เบิ่งกันเลยเด้อพี่น้องเด้อต้นโตลำชิงแม่อ้างดีนะครับ
อ้างดี
ต้นโตดี
แม่เพิ่นผสมเจ้าไม้ไปได้3 มื้อเนี่ยครับ
ผสมน้ำเฮาบ่พอเนี่ย
อยู่ในน้ำอยู่นี่ครับผสมอยู่นี่
โอ้
เพราะว่าอยู่นี่สิเอาน้ำเชี่ยของเจ้าไม้มาไว้
อ๋อคือตัวใดเป็นสัตว์ตัวใดนี่เนี่ยเฮานี่สิปูพรมผสมใหม่ให้หมดเลยบ่พ่อ
ครับครับครับ
นี่นะครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตัวลูกนะครับเป็นลูกของเบิ่มจูเนียร์ได้เดือนกว่าๆพี่น้องครับ นี่แล้วก็ตัวแม่เพิ่นสูง100เป็นลูกแรกที่พ่อเนี่ย
ลูกแรกครับ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
137บวกลบครับ
137บวกลบ คืออ้างดีจังลูกอันแม่มันเนาะ
แม่บักย่างบักย่างดีเลย
พุ่นน่ะ เบิ่งตัวลำชิงเบิ่งหน้าเบิ่งตา เบิ่งเลยพี่น้องเฮาเรียบดี ได้การ จักบาทพอเนี่ยคู่นี่
47ครับ
ซื้อสองเอาไปรุ่นอีกหนึ่ง
รุ่น3
เอาไปรุ่นสาม
ซื้อ2รุ่น3
ซื้อสองเอาไปรุ่นสามพี่น้องเฮาในท้องเพิ่นผสมเจ้าไม้นะพี่น้องครับเพออยู่นี่เพิ่นซื้อน้ำเชื่อมาเก็บไว้นะครับเพิ่นก็
47บ่เอาก็ได้ครับเอา43
ฮะ
43,000
เอามาทำมาลดไว้แต่ว่าทำต่ออยู่
ลดไว้เลยลดให้เลยครับ <laughs>
47พี่น้องเฮาบ่เอา
เอา43
เอา43
ครับ
ปาดตัว เดี๋ยวต่อให้พี่น้องก่อนรอดบ่ได้ติพอ รอดได้บ่นี่
เอาซ้ำนั่นล่ะ
เอาซะนั่นดิ
<laughs>
ปาดบนต่ออยู่พี่น้องเฮารถปวดพลาดลงเลยนะครับ
โปจัดโป
ปาด
ตัวสุดท้ายจัดโปให้
เอาตัวท้ายพี่น้องเฮาจัดโปรให้นะครับเพราะว่าตัวนี้บ่มีครูเอาครูแม่ลูกให้เลย
ครับผม
แล้วก็ลดให้พร้อม
ลดให้พร้อม
47บ่เอาเอา
เอา 43
43พี่น้องเฮาเป็นไดแน่นอนบ่ซื้อ2เอาไปรุ่น
รุ่น3
3ในท้องเป็นเจ้าไม้เนาะพ่อเนาะ
ครับ3 มือ
3มือผสมยงเฮา
ครับผม
นี่พี่น้องเฮาโอ้ได้การ พูดนะเอาเบิ่งท้ายเพิ่นจังน้อยพี่น้องครับ อู้แน่นอนอีหลีพี่น้องเฮา
ลูกสาวเพิ่นฮ้อน
ได้การได้การ เอาหมดแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องเฮามักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคาครับถพอเพิ่นนะครับเว้าง่ายคุยง่าย
ครับ
บ่ทันหันใจหอดทองอยู่รถให้บักง่ายเลย
ครับจัดโปรให้เลย
นี่นะครับ อีกรอบนะครับพ่อ เบอร์เนี่ย
089
089
394
394
3258
3258
เฟซบุ๊กครูบ้านนอกฟ้ามืดบ่โดน
ครับ เบอร์โทรนี่เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เนาะพ่อเนาะ
ครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ของเบอร์ครูเพิ่นล่ะ
ครับ หาเทื่อพี่น้องอยู่ต่างประเทศเพิ่นบ่สะดวกโทรเบอร์ ครับ ก็แอดไลน์มา
ครับ
นะครับ ได้คุยกัน
ครับ
มักตัวใดก็ถ้ามีพี่น้องแถวนี้ก็ให้เพิ่นเข้าเบิ่งให้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าสำหรับเฮาคือรับประกันให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ รับประกันชั้นหนึ่งเลย
เว้าง่ายให้ชั้นหนึ่งเลย
ครับผม ครับผม
จนว่าคุณครูว่าเอาไปแล้วบ่มัก
เอาคืน
ไม่มีปัญหา
ครับ
สำหรับอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เอา ขอบบุญขอบคุณที่พ่อหลายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ